เขาเริ่มตอบกลับ ไม่รู้ว่าเพราะกลัวหรือสนใจ ทุกคืนเขาจะเขียนคำถามไว้และทุกเช้ามีคำตอบกลับมา เขาแค่เข้าเรียนสายวันหนึ่ง แล้วเลือกนั่งโต๊ะหลังสุด ในลิ้นชักมีสมุดเล่มหนึ่งที่ไม่มีใครอ้างว่าเป็นเจ้าของ เขาเปิดสมุดออกหน้าแรกว่างเปล่า เขาเลยลองเขียนชื่อของตัวเองลงไปเล่นๆ เช้าวันรุ่งขึ้นมีลายมืออื่นเขียนต่อจากชื่อเขา เขาไม่ได้ฝันมันอยู่ตรงหน้า เขาเริ่มตอบกลับ ไม่รู้ว่าเพราะกลัวหรือสนใจ ทุกคืนเขาจะเขียนคำถามไว้และทุกเช้ามีคำตอบกลับมา ข้อความเริ่มเปลี่ยนไป ไม่ใช่แค่ตอบคำถามแต่เริ่มขอร้อง เขาอยู่ซ้อมดนตรีจนดึก และเดินผ่านห้องเรียนเดิม ในห้องมืดเขาเห็นเงาคนคนหนึ่งนั่งอยู่บนโต๊ะหลังสุด คืนนั้นเขาเขียนเพียงคำว่า คุณอยู่ที่ไหน ข้อความสุดท้าย คือคำตอบที่เขาไม่ลืมไปตลอดชีวิต ใต้โรงเรียนที่ที่ไม่มีใครกล้าขุด เขาเดินไปยังใต้ถุนโรงเรียนในวันหยุด พื้นเต็มไปด้วยฝุ่นใยแมงมุม และฝาไม้กระดานที่ดูเคยถูกเปิด หลังจากวันนั้นเขาเปิดสมุดทุกเช้า แต่มันกลับว่างเปล่าตลอดไป เหมือนคนเขียนจากอีกฝั่งหายไปแล้วจริงๆ